ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง อาลัยป้าเขียด นภาพร หงสกุล นักแสดงอาวุโส เสียชีวิตแล้วที่บ้านพัก ลูกชายเผยนาทีสุดท้ายหลังป่วยอาการทรุด ฝากความทรงจำผลงานให้อยู่ในใจแฟนคลับตลอดไป อาลัยป้าเขียด นภาพร หงสกุล ดาราอาวุโส เสียชีวิตแล้วที่บ้านพัก เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 7 มีนาคม 2566 ร้อยเวรสภ.ศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตภายในบ้านพักจึงทำการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตชื่อนางนภาพร หงสกุลหรือ ป้าเขียด ดาราอาวุโส เสียชีวิตอยู่บริเวณเตียงนอนในบ้านพื้นที่หมู่ 10 ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี คาดว่าจะเสียชีวิตด้วยโรคชรา จึงให้ทางอาสามูลนิธินำร่างส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์เพื่อทำการชันสูตรก่อนที่จะให้ร่างกับญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา จากการสอบถามนายสมคิด หงสกุล อายุ 58 ปี บุตรชายได้กล่าวว่า ก่อนหน้านี้คุณแม่ได้มีอาการป่วย และไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมา โดยมีอาการเป็นมะเร็งรังไข่และมีเนื้องอกในช่องท้อง รักษาจนอาการดีขึ้น มาพักรักษาตัวที่บ้านพักในจังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางคุณแม่อาการทรุด เริ่มทานข้าวไม่ได้ก่อนจะเสียชีวิตลงในช่วงสายของวันนี้ โดยทางพี่ขาวหรือนายสมคิดจะนำร่างของป้าเขียด นภาพร หงสกุล ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองรังเป็นเวลา 5 วัน อยากจะฝากถึงแฟนละครของคุณแม่ ฝากความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับการเล่นละครของแม่ไว้ในใจของแฟนละครของแม่ด้วย โดยป้าเขียด นภาพร หงสกุล วัย 76 ปี เป็นนักแสดงอาวุโสที่เคยมีผลงานโด่งดังมากมาย เช่น ภาพยนตร์ กว่าจะรู้เดียงสา ประชาชนชาวแฟลต ทอฝันกับมาวิน ชูชก กัณหาชาลี จ้อนกับแดง หลังป่วยด้วยอาการโรคเส้นเลือดสมองส่วนหน้าตีบ ทำให้ไม่สามารถพูดได้ ทำให้ไม่ได้รับงานแสดง ต้องอาศัยอยู่กับลูกชายคนเดียว ที่เปิดร้านขายของชำเล็กๆ เพื่อประทังชีวิตที่จังหวัดปราจีนบุรี ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก รายได้จากการขายของวันละ 100-200 บาท บางวันก็ไม่ได้เลย ซึ่งมีคนในวงการบันเทิงก็พยายามให้ความช่วยเหลือ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ